นวัตกรรมคู่ชีวิตพิชิตช่องปาก หลักการและเหตุผล ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกในคริสตศักราช 2020 พบว่าการสูญเสียฟันมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิต การสูญเสียฟันในผู้สูงอายุส่งผลต่อความสามารถในการบดเคี้ยวที่ลดลง มีส่วนให้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ ความภาคภูมิใจในตนเองลดลง เป็นอุปสรรคในการเข้าสังคม ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ถดถอยลง ทางคณะผู้จัดทำจึงเห็นว่าปัญหาเหล่านี้ควรมีวิธีการแก้ไขและส่งเสริมให้ลดลงหรือหมดไป ด้วยสมุนไพรในท้องถิ่น ซึ่งมีจำนวนมากและมีสรรพคุณที่มีคุณค่า อีกทั้งยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการใช้ยาสีฟันที่มีส่วนประกอบของสารเคมี โดยนำสมุนไพรมาเป็นส่วนผสมกับยาสีฟัน ที่จะช่วยในการทำความสะอาดสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุให้สะอาด ลมหายใจหอมสดชื่น ส่งผลให้จำนวนผู้สูงอายุที่ฟันผุและเหงือกอักเสบ ปากแห้งลดลง และเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพ วัตถุประสงค์ในการออกแบบนวัตกรรม 1. เพื่อป้องกันและส่งเสริมให้ผู้สูงอายุและผู้บริโภคทั่วไป ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพรและไม่เป็นอันตรายต่อเหงือกและฟัน 2. ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพฟันอยู่แล้ว สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อรักษาและฟื้นฟูปัญหาสุขภาพฟันของผู้บริโภคได้ 3. เพื่อพัฒนาศักยภาพของการแปรงฟันที่ถูกต้องของผู้บริโภค กลุ่มเป้าหมาย 1. ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านสุขภาพช่องปาก อาทิเช่น กลิ่นปาก น้ำลายแห้ง ปากแห้ง และปัญหาการจับด้ามแปรงสีฟันที่ไม่สอดรับกับกล้ามเนื้อมือ 2. ผู้ที่มีปัญหาในช่องปาก ได้แก่ ปริทันต์อักเสบ ฟันผุ และกลิ่นปาก 3. ผู้ที่มีสุขภาพปากและฟันที่ดี ต้องการป้องกันการเกิดปัญหาในช่องปาก วิธีการดำเนินงาน 1. วางแผนและคิดค้นนวัตกรรมที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องฟัน 2. ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรและสารที่เลือกใช้ และค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการผลิตและการดำเนินงานการสร้างยาสีฟันสมุนไพร และแปรงสีฟันเคลือบสารจากใบข่อย 3. ติดต่อโรงงานผลิตที่ได้รับมาตรฐานในการผลิตยาสีฟันและแปรงสีฟัน 4. จัดหาวัตถุดิบสมุนไพรและสารที่เลือกใช้ ในการผลิตมาให้กับโรงงานผลิตเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตต่อไป 5. โรงงานทำการผลิตหลอดทดลองใช้สำหรับนำไปตรวจสอบมาตรฐานว่ายาสีฟันและแปรงสีฟันนั้นได้รับมาตรฐานคุณภาพหรือไม่ 6. เมื่อได้ยาสีฟันและแปรงสีฟันที่ได้รับคุณภาพแล้ว สามารถนำออกมาจัดจำหน่ายหรือแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุได้ทำการทดลองใช้ 7. นำเสนอให้กับอาจารย์เกี่ยวกับการผลิตและผลตอบรับที่ได้จากการใช้งานจริงของผู้สูงอายุ อุปกรณ์สำหรับสร้างนวัตกรรม 1. มะขามป้อม 2. ข่า 3. ใบข่อย 4. กานพลู 5. อบเชย 6. มิ้นท์ 7. ใบฝรั่ง 8. เกลือ 9. สารส้ม 10. ฟลูออไรด์ 11. ใยของก้านข่อยไว้ทำขนแปรง 12. พลาสติกที่ใช้ทำด้ามแปรง 13. กล่องเพื่อผลิตบรรจุภัณฑ์ คู่มือการใช้งาน 1. บีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟัน 2. นำแปรงสีฟันนั้นมาแปรงฟันได้เลยโดยไม่ต้องบ้วนน้ำก่อน 3. แปรงฟันประมาณ 2 นาทีให้ทั่วบริเวณในช่องปาก เมื่อแปรงเสร็จแล้วไม่ต้องบ้วนน้ำตาม เป็นอันเสร็จเรียบร้อย งบประมาณ 1,000 บาท ผลิตได้ 10 คู่ ราคาจำหน่าย 1 ชุด ราคา 150 บาท ประกอบด้วยยาสีฟันและแปรงสีฟัน ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน 2. แก้อาการเลือดออกตามไรฟัน 3. ช่วยระงับกลิ่นปากและทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น 4. ช่วยฆ่าเชื้อและลดการสะสมของแบคทีเรีย 5. ช่วยลดอาการเหงือกอักเสบ 6. ช่วยป้องกันฟันผุ 7. ช่วยเสริมเกาะเคลือบฟันให้แข็งแรง 8. ช่วยป้องกันการก่อตัวของคราบพลัคและหินปูน จุดเด่นของนวัตกรรม ยาสีฟัน 1. สร้างมาจากวัสดุธรรมชาติ ใช้สรรพคุณจากกิ่งข่อย และส่วนผสมของสมุนไพรจากธรรมชาติโดยตรง เพื่อบำรุงช่องปากอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ขจัดคราบหินปูนที่ฝังแน่น ทำให้ฟันขาวสะอาด 3. ระงับกลิ่นปากและป้องกันฟันผุ 4. ระงับอาการปวดฟัน ระงับอาการปวดเหงือก 5. ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก 6. ไม่มีฟอง แปรงแห้ง ไม่ต้องบ้วนปาก 7. ทำให้ริมฝีปากชุ่มชื้น ไม่ปากแห้ง ทำให้ลมหายใจสดชื่นตลอดเวลา แปรงสีฟัน 1. แปรงสีฟันทำจากยางจากเปลือกข่อย มีฤทธิ์ต่อต้านและฆ่าเชื้อโรค 2. ป้องกันโรคติดเชื้อจากแบคทีเรียในช่องปาก ป้องกันฟันผุ ลดอาการปวดฟัน โดยเฉพาะใช้รักษาโรคเหงือกอักเสบ โรคปริทัศน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ควรพัฒนาหรือต่อยอด สามารถผลิตใช้งานได้จริง และจำหน่ายตามท้องตลาด ข้อเสนอแนะ ควรใช้คู่กันกับแปรงฟัน เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีฟันและไม่มีฟัน และเหมาะกับผู้ใช้งานอายุ 18 ปีขึ้นไป ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ